แก้วปวกพรหมสามหน้าจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เม็ดนี้ประกอบไปด้วยปวกเขียว ปวกแดง และทรายเงินค่ะ วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 2.2 คูณ 2.5 เซนติเมตร เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นแหวนชาย แหวนหญิงทรงเรือนใหญ่ จี้ห้อยคอ หรือว่ากำไลข้อมือได้ค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่มีความใสมากๆเลยค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิเลยนะคะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีปวกเขียวนะคะที่เขาสาชาบร่วมกับทรายเงินค่ะ และใต้ของปวกเขียวนะคะ ก็ยังมีปวกแดงด้วยค่ะ ขึ้นลักษณะเป็นพรมสามหน้าค่ะ คือเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ อยู่ในแก้วเม็ดใสๆค่ะ มีความสวยงามและเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณค่ะ แก้วที่มีลักษณะของพรหมสามหน้านะคะ เรียกว่าครบทั้งเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความรักและโชคลาภเงินทองค่ะ หลายท่านนะคะที่บูชาแก้วปวกพรหมสามหน้าต่างเล่าตรงกันค่ะว่า ถ้ามีติดตัวแล้วรู้สึกสบายใจมีความมั่นใจมากขึ้น บางคนค้าขายดีขึ้น บางคนเจรจาธุรกิจราบรื่นขึ้น และบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ แก้วปวกพรหมสามหน้าเป็นแก้วที่ไม่ได้เจอบ่อยๆค่ะ นานๆถึงจะเจอทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาเครื่องรางของมงคล ที่ทั้งสวยงามและทรงพลังเม็ดนี้ถือว่าหายากและน่าบูชามากๆค่ะ และแก้วปวกเขียวเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ พลังชีวิตและความร่มรื่น ร่มเย็นค่ะ เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่อบอุ้มชีวิต เหมาะกับคนที่อยากให้การงานมั่นคง มีพื้นฐานแข็งแรง และชีวิตเดินหน้าอย่างมั่นคงค่ะ และยังเชื่ออีกนะคะว่าแก้วปวกเขียวมีการหนุนนำชีวิตให้มีความสุขความร่มเย็น สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวค่ะ ปวกแดงตัวนี้นะคะขึ้นชื่อเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ และความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเจรจา หรือว่าแม้กระทั่งความรักนะคะ แก้วปวกแดงช่วยเสริมให้เรามีแรงดึงดูดที่ดี ผู้คนรักใคร่เอ็นดู และยังมีอีกความเชื่อหนึ่งด้วยนะคะว่าแก้วปวกแดงก็ให้คุณทางด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวเช่นเดียวกันค่ะทรายเงิน อันนี้นะคะสุดปังมากเลยค่ะ ใครที่อยากดึงดูดโชคลาภเงินทอง ความมั่งคั่งทรายเงินจะช่วยให้กระแสเงินสดหมุนเวียนดีทำให้เรามีโอกาสเรื่องการเงินมากขึ้นไม่ขาดมือค่ะ เมื่อ3สิ่งนี้มารวมตัวกันอยู่ในเม็ดเดียวกัน และมีลักษณะของแก้วเป็นพรหมสามหน้าแบบนี้นะคะ เรียกว่าครบทั้งเรื่องความมั่นคงในชีวิต ความรักและโชคลาภเงินทองค่ะ และความเชื่อเกี่ยวกับแก้วพรหมสามหน้านะคะ มีความเชื่อว่ามีพรหมวิหารสี่สื่อถึงคุณธรรมของพระพรหมได้แก่ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาค่ะ และยังเสริมความสมดุลครบถ้วนมีทั้งพลังงานด้านการงานการเงินและความรักค่ะ เสริมพลังคุ้มครอง เชื่อว่าช่วยปกป้องสิ่งไม่ดีให้ผู้บูชามีความสงบในใจ ช่วยเสริมสิริมงคลชีวิต ดึงดูดโอกาสที่ดีทั้งการค้าขาย การเจรจา ความสัมพันธ์ และโชคลาภมาสู่เจ้าของผู้ครอบครองค่ะ ดังนั้นการที่มีแก้วปวกพรหมสามหน้าไว้กับตัวนะคะ จึงเปรียบเสมือนการมีพรหมทั้ง3ประการ คอยปกปักรักษาและประทานความสำเร็จให้ชีวิตครบทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรัก และความสงบสุขค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแก้วเม็ดนี้ค่ะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ